สวัสดีเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ ตอนนี้อยู่กับผมมังงะถังซานภาค ห้า ช่วยฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วเชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ ถ้าข้าต้องการมอบตัวเจ้าให้พวกมันที่แท่นบูชาข้าจะขวางเจ้าไว้งั้นหรือ ที่รักเจ้าอย่าคิดมากเลย ใช้ชีวิตต่อไปเถอะและพยายามให้มากกว่านี้เพื่อเราจะแข็งแกร่งขึ้น อันที่จริงข้าก็มีลูกเช่นกัน แต่เขาไม่ผ่าน ถ้าเป็นไปได้ข้ายินดีแลกชีวิตของข้าเพื่อความอยู่รอดของเขา นอนหลับฝันดีนะ ขอบคุณท่านอาจารย์ วันพรุ่งนี้ หวานหยางเฟิงได้ตั้งชื่อเด็กที่ไม่มีชื่อ หวังเฉา หวังเฉียวเลย หวังจง ในอีกสามปีข้างหน้า เราจะมีการเลื่อนชั้นทุกวัน เรียนวัฒนธรรมในตอนเช้า และฝึกฝนร่างกายในช่วงเวลาบ่าย ชั้นเรียนวัฒนธรรมนอกจากการสอนการเขียนแล้ว ยังบอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับทวีปนางฟ้าอีกด้วย ทวีปนางฟ้า เอ๊ะ เผ่าอสูรและเผ่าพูด มีเมืองหลักเจ็ดเมือง เมืองพูดศักดิ์สิทธิ์ใจกลางเมืองของทวีปรวมกันทั้งหมดสิบห้าแห่ง ถังซานสนใจความรู้ของแผ่นดินใหญ่เหล่านี้มาก เพื่อจะเป็นประโยชน์ในการตามหาเสี่ยวอู่ในอนาคต อย่างเช่นเมืองหมาป่าวายุ มันเป็นแค่เมืองเล็กๆ แต่ยังไงก็ตาม หมาป่าวายุไม่ได้แข็งแกร่งมากขนาดนั้น เอ๊ะ แล้วมนุษย์อย่างเราล่ะ มีทุกที่หรือไม่ครับ อ่า มนุษย์อะเป็นเผ่าที่ใหญ่ที่สุดในทวีปนางฟ้าแล้วนะ แต่เป็นการดำรงอยู่แค่เพียงทาส เอาละ พวกเจ้าท่องจำความรู้ของวันนี้ให้ดี ช่วงบ่ายข้าจะสอนวิธีปฏิบัติกับพวกเจ้า วิธีการฝึกฝนหมาป่าวายุมันง่ายมากจริงๆ โดยคำแนะนำของหวานหยางเฟิง ทุกคนจึงเรียนรู้ได้ไม่ยาก เจ้าสร้างมันขึ้นเองงั้นเหรอ เอ่อ ครับ มันชัดเจนมากขนาดนั้นเลยเหรอ ไม่ต้องให้ข้าแนะนำทั้งร่างกายก็ไม่มีการเปลี่ยนแปลง เด็กคนนี้มันวิเศษจริงๆ ท่านอาจารย์ ทวีปนางฟ้ามีสองเผ่าที่แข็งแกร่งที่สุดอย่างนั้นเหรอ และเผ่าที่แข็งแกร่งที่สุดคือเผ่าไหนกัน อ่า ตามลำดับแล้วมันก็มีสิบสองระดับ ข้าไม่รู้ว่ามีเกินกว่านั้นหรือเปล่า ต่อไปหวังจง ครับ ระดับที่สิบสอง ถ้าสอดคล้องกับอาณาจักรทวีปโต้หลัวก็เผ่าพันธุ์ที่นี่ก็สามารถปรับแต่งได้ถึงระดับเทพขั้นหนึ่งเลยทีเดียว ไม่น่าแปลกใจที่ไม่มีอาณาจักรเทพเจ้าในโลกใบนี้ เพราะพลังในโลกใบนี้อยู่ในระดับเทพเจ้าแล้ว โดยความสามารถของเราแล้ว เราต้องค่อยๆพัฒนาขึ้นไปโดยช้าๆ เอ๊ะ นั่นไง มันอยู่ตรงนั้น ระดับสาม เสร็จข้าละ กระเรียนชกมังกร เอ๊ะเอ๊ะชกไรอะไรชกย่า เฮือ ดูดซับ อ่า ไม่เพียงแต่ส่งเสริมพลังของใบมีดวายุแต่มันช่วยให้เราทะลุคอขวดอีกด้วยนี่มันเยี่ยมไปเลย เออ ขั้นแรกเพื่อการทดสอบว่าสามารถดูดซับพลังสายเลือดหมาป่าวายุได้หรือไม่แต่มันยังช่วยทำลายคอขวดของระดับสามของเราอีกด้วย ขั้นตอนที่สองเพื่อดูว่าหมาป่าวายุที่ถูกดูดซับพลังสายเลือดไปนั้นจะสามารถฟื้นฟูกลับมาได้หรือไม่ การทดสอบครั้งที่สองเป็นหนทางของการบ่มเพาะในอนาคตและจะเป็นแง่มุมที่สำคัญมากอีกด้วย สามปีอีกสามปี จะเป็นช่วงเวลาแห่งการแก้แค้นและออกจากที่นี่ ดูดซับสายเลือดของหมาป่าสำเร็จแล้วแต่ยังไม่สามารถทะลวงระดับได้ เอ๊ะ สงสัยความเข้มข้นของพลังงานจะยังไม่เพียงพอ ข้าต้องดูดสายเลือดของระดับสี่สินะ ถังซานค่อนข้างสังเกตอสูรหมาป่าวายุที่เขาเคยลอบโจมตีเมื่อสองสามวันที่แล้วเพื่อยืนยันว่าสายเลือดที่ถูกถังซานดูดซับไปนั้นปรากฏว่ามันสามารถฟื้นตัวได้ด้วยการพักผ่อน อืมคงไม่มีปัญหาอะไรสินะ แต่ถ้าหากเราต้องการทะลวงระดับคอขวดเราต้องดูดสายเลือดระดับสี่ขึ้นไปสินะ แต่การลอบโจมตีของอสูรหมาป่าวายุระดับสี่นั้นก็มีความเสี่ยงไม่ใช่น้อย วันรุ่งขึ้น ขั้นเรียนปฏิบัติ เร็วขึ้นอีก ยังช้าเกินไป เคลื่อนไหวให้มากกว่านี้สิ อ่ะไม่เร็วไม่เร็ว รู้จักเก็บรักษาพลังงานเอาไว้ แต่เจ้าต้องใส่ใจท่าทีของฝ่ายตรงข้ามให้มากกว่านี้นะ เอาละปัญหาพวกนี้จะต้องให้ความสามารถให้มากกว่านี้นะ อ่ะคนต่อไปหลิงมู่เซีย ค่ะ ข้าสามารถโจมตีอาจารย์ได้ตามใจชอบเลยใช่ไหมคะ อ่ะตามใจเจ้าเลยพวกเจ้ายังทำอะไรข้าตอนนี้ไม่ได้หรอกนะ อ่า ย่า เอ๊ะโจมตีเข้ามาตรงๆเลยงั้นเหรอ อ่ะ ผมมีดวายุ อาจารย์หลบไม่พ้นแน่ อ่ะ ไม่เหลือไม่แล้วนี่เป็นการต่อสู้โดยใช้สมองดีมากเลยล่ะ อาจารย์ตะกี้ท่าน นี่เป็นการดัดแปลงของคมมีดวายุสินะ เมื่อเจ้าไปถึงระดับสามแล้วข้าจะคอยสอนเจ้าอีกที อ่ะต่อไป ถึงตาเจ้าแล้วถังซาน ครับ แสงสีฟ้าในดวงตาเจ้าเด็กนั่นมันเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลย ดูเหมือนว่าจะแข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิมสินะ คมมีดวายุ เอ๊ะ ใช้เพียงคมมีดวายุในการโจมตี ฮะ หายไปแล้ว เอ๊ะ หายไปไหนนะ เอ๊ะอ่า เกือบไป เป็นไปได้ยังไง อีกรอบ มาอีกรอบ ฮะ ข้างหลังงั้นเหรอ เขาสามารถใช้คมมีดวายุได้ละเอียดอ่อนขนาดนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ เป็นทักษะที่ยอดเยี่ยมจริงๆ ว้าว หวังหยานเฟิงจะรู้ได้อย่างไรว่าเด็กหนุ่มที่อยู่ตรงหน้าเขา ในโลกชีวิตก่อนเขามีความรักใคร่ต่ออาวุธลับอย่างมาก เทพอาซูราพันกร ทักษะยอดเยี่ยมที่สุดของเขาคืออาวุธลับ อ่า เอาละเอาละ ข้าเรียนปฏิบัติวันนี้พอแค่นี้ก่อน ถังซาน เจ้ามากับข้า เอ๊ะ ข้าไม่เคยเข้ามาที่ห้องนี้มาก่อน แต่ก็เหมือนจะเป็นห้องฝึกฝนสินะ อ่ะ บอกข้ามา เจ้ามีความเชี่ยวชาญในการใช้ใบมีดวายุได้อย่างไร เจ้าต้องพูดให้ชัดเจน เพราะนี่เป็นการเกี่ยวข้องกับความเป็นความตายของเจ้า ทั้งความสามารถและสติปัญญาของเจ้าก็ไม่เหมือนคนปกติทั่วไป ข้าไม่เชื่อว่าไม่มีใครสอนเจ้า ข้าต้องการคำอธิบายที่สมเหตุสมผล ก็จบไปแล้วนะครับทุกคน ส่วนตัวผมก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ